ชวเอาละครับหลังจากที่ประกอบสาวน้อย Kelly Janet นะครับผมของค่าย Hemoxian นะครับ X กับ Bigfirebird Build เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บอกเลยนะครับผมว่าสิ่งที่ตกใจมากๆเลยนั่นก็คือราคา 690 นะครับ แต่ได้งานที่สามารถ transform ร่างได้นะครับ มีตัวสาวน้อยสูง 11 เซนนะครับ แล้วพอรวมร่างแบบนี้นะครับ ก็สูง 18 เซนนะครับ แถมยังมีผ้าคลุมแถมมาให้ แต่เป็นผ้าคลุมแบบสุ่ม random นะครับว่าจะได้สีไหนสีไหนนะครับ ใบหน้าให้มาอีก 4 ใบหน้า แล้วใบหน้าเปล่าอีก 2 ใบหน้าให้มาติด decal เองนะครับ ตัว Action Base ที่ให้มาเล่นคู่กันนะครับ แถมตัวนกก็ transform เอามาประกอบร่างหรือเอามารวมร่างกับสาวน้อยเจเน็ตแล้วให้ decal เรืองแสงมาให้สติกเกอร์ฟอยล์มา แล้วตัวนกยังมีลูกเล่นกิมมิคต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากสำหรับ 690 นะครับ แล้วพลาสติกเนียนกริบแยกสีแยก layer ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ เหลือเชื่อจริงๆนะครับ ต้องขอขอบคุณทางเพจปูดำมากเลยนะครับผมที่ส่งสินค้าตัวอย่างมาให้ทางช่อง Gunpla Creator ของเราได้รีวิวนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สาวน้อยกล่องนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่เพจปูดำได้เลยนะครับ ตัวนี้ทางเพจปูดำนะครับ เปิด pre ในราคา 690 บาทนะครับ เพจปูดำนะครับเขายังเปิด pre-order พวก Plastic Model Kit หรือจะเป็นงานสำเร็จต่างๆนะครับของค่ายต่างๆ มีอีกมากมายเลยนะครับ ก็ลองเข้าไปสอบถามหรือลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ถูกใจตัวไหนก็กดบวกไว้เลยนะครับผมขอบคุณทางเพจปูดำมากเลยนะครับ มางั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับผมว่า Kelly Janet ตัวนี้นะครับผมมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ จุดไหนดี จุดไหนควรระวังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับมาดูจุดขยับของเจ้าตัวสาวน้อยนะครับแคลรี่นะครับ ในส่วนหัวนี่สามารถบิดได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับ แล้วก็ใบหน้าแถมมาให้ถึง 4 ใบหน้านะครับ แล้วก็อีก 2 ใบหน้าก็ให้เป็นใบหน้าเปล่าๆมานะครับ ก็สามารถเอา decal มาติดได้นะครับ ถ้าเป็นแบบติด decal เนี่ยมันจะไม่มีความแวววาวนะครับ เพราะตัว decal มันไม่ได้แวววาวเหมือนตัวที่เขาสกรีนมาให้จากโรงงานนะครับ จุดขยับเนี่ยเขาก็จะขยับได้ค่อนข้างหลากหลายเหมือนมนุษย์นะครับ ไม่เหมือนกับพวก Gunpla หรือว่าหุ่นยนต์นะครับที่การขยับจะเป็นเส้นตรงนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ แต่นี้เขามีเฉียงมีอะไรได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของผ้าพันคอเนี่ยไม่ได้ตายตัวหรือมีตัวล็อกนะครับ เขาก็จะสามารถขยับไปมาไปมาได้นะครับ แต่ก็ระวังหักด้วยนะ ลำตัวนะครับก็สามารถ ดึงขึ้นดึงลงได้แบบนี้นะครับ มันทำให้สามารถขยับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มาดูในส่วนของแขนนะครับ แขนก็สามารถขึ้นลงได้นะครับ บอกก่อนเลยนะครับผมจุดขยับของส่วนแขนเนี่ยค่อนข้างที่จะฝืดเลยนะครับวาสลีนได้ก็ให้วาสลีนเลยนะครับ มันสามารถขยับได้ตั้งแต่ข้างบนเลยนะครับ คือต้นแขนนี่นะครับ แล้วก็บิดได้นะครับ มีบิดอย่างนี้ได้นะครับ แล้วส่วนนี้ก็สามารถขยับได้นะครับ ก็บิดได้นะครับ ส่วนสีดำนี่นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็ข้อพับนะครับ ก็สามารถพับได้นะครับนี่ในส่วนของมือก็สามารถหมุนมือได้รอบเลยนะครับ แล้วก็สามารถเอียงมือเข้าหาอย่างนี้ได้ครับ เอียงขวาเอียงซ้ายนะครับ พับขึ้นพับลงได้นะครับ มือจะเป็นยางหมดทั้งหมดทุกอันเลยนะครับ มือจะเป็นยางนะ จุดขยับในส่วนของแขนนี่ก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนะครับ สามารถจัดท่าจัดทางเล่นได้ต่างๆ นานาได้เลยนะครับ มีมือให้มาถึง 4 คู่เลยนะครับผม มาดูในส่วนของต้นขานะครับ ต้นขานี่ครับ จุดขยับเขาก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถ ขึ้นลงได้นะครับ ขึ้นลงสามารถขึ้นลงอย่างนี้ได้นะครับ บิดได้นะครับ นี่ บิดได้รอบเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ ก็สามารถขยับได้นะครับ หมุนได้รอบเหมือนกันเลยนะครับ นี่ ในส่วนนี้นี่ขยับไม่ได้นะครับ ในส่วนนี้จะขยับไม่ได้นะ แต่เข่าเนี่ยสามารถขยับพับมาอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่แล้วก็ปลายเท้าเชิดขึ้นมาอย่างนี้ได้ การติดดีคอส่วนนี้หลายๆคนอาจจะงงนะครับ ดูผมเป็นตัวอย่างได้นะครับ ตรงนี้ต้องพับเข่าจนสุดนะครับ ถึงจะสามารถติดดีคอได้นะครับ เข่านี่ค่อนข้างที่จะขยับได้เยอะเลยนะครับ นี่ ในส่วนของเท้านะครับ เท้าก็สามารถเตะไปด้านข้างได้ด้านหน้าได้นะครับ พับข้างได้นะครับ หมุนได้นะครับ ข้อระวังในส่วนของการขยับสาวน้อยนี่ผมบอกก่อนเลยนะครับ ว่าแขนเนี่ยฝืดมากเลยนะครับ ทุกจุดเลยครับ ผมต้องแยกส่วนเพื่อที่จะเอามาใส่วาสลีนนะครับ ต้องแยกส่วนออกมาให้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการจัดท่านะครับ ไม่งั้นมันบิดแล้วมันฝืดอะเนี่ยอย่างเนี้ย เนี่ยว่าขนาดวาสลีนแล้วนะ ยังแน่นเลยนะครับเนี่ยต้องออกแรงบิดนะครับ ทุกส่วนเลยนะครับผมรวมถึงเจ้าตัวกลมๆบอลจอยที่อยู่ตรงกลางนี้ด้วย นี่ก็ต้องวาสลีนทุกจุดเลยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย แนะนำให้วัสลีนนะครับเนี่ยเพราะมันฝืดนะ ฝืดใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของขาเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรมีแต่ขาข้างนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะกล่องผมด้วยหรือเปล่านะครับ ขาข้างนี้เนี่ยค่อนข้างหลวมนะครับ แล้วก็ เวลายืนเนี่ยยืนลำบากมาก แต่ขาข้างนี้แข็งแรงปกติฝืดเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับถ้ายืนจัด balance ดีๆเนี่ยยืนได้ แต่ถ้าเกิดจัดท่าจัดทางยากๆเนี่ยแนะนำให้ใช้ Action Base ดีกว่านะครับ มาดูในส่วนจุดขยับของเจ้านกกระจิบกันนะครับผม เจ้านกกระจิบนี่ก็น่ารักเลยนะครับผม จุดขยับก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายมีกิมมิคด้วยนะครับผม ในส่วนหัวเนี่ยตรงจอยเนี่ยก็สามารถพับขึ้นพับลงแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็หมุนอย่างนี้ได้นะครับ นี่ มาดูในส่วนของปีกนะครับ ปีกนี่ก็สามารถขยับได้นะครับ แล้วก็หมุนได้นะครับ นี่ ขยับได้หมุนได้นะครับกิมมิกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้คืองัดขึ้นงัดลงได้นะครับ นี่ก็ทำให้ปีกสามารถกางออกได้เยอะขึ้นนะครับ ตรงแกนเนี่ย ต้องค่อยๆหมุนนะครับนี่ เพราะเขาออกแบบมาตามเหลี่ยมตามมุมเลยนะครับ ตรงแกนนี้หมุนได้เล็กน้อยนะครับ ไม่แนะนำให้หมุนมากนะครับ เดี๋ยวมันจะดีดออกแล้วมันจะหลุดอย่างนี้นะครับ มาดูในส่วนของปีกนะครับ ลูกเล่นสามารถพับขึ้นพับลงได้นะครับ นี่ ส่วนตรงแฮนด์ก็สามารถขยับได้นะครับ นี่เล็กน้อยนะครับ ติดดีไซน์นะครับ หางนกเนี่ยสามารถถอดออกได้นะครับ นี่ แล้วก็ใส่ได้นะครับ พับขึ้นพับลงได้เล็กน้อยนะครับผม ไม่มากนะครับ ขยับอีกอันนึงก็คือขาของนกนั่นเองนะครับ ขามันขยับได้เล็กน้อยนะครับ ขยับได้ไม่มากนะครับ หมุนก็ไม่ได้นะครับ ติดดีไซน์นะครับ ในส่วนของ ขานกเราก็พับได้นะครับ นี่เท้านกก็ปัดขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ชึบ มา ประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของหางนะครับ หางก็สามารถที่จะยืดได้นะครับ นี่ได้เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้มากนะครับ นี่ครับพอยืดออกมาแล้วเขาจะมีจุดขยับตรงนี้ด้วยนะครับ มี จุดขยับของเจ้าตัวนกก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นกิมมิคที่น่าสนใจเลยนะครับ ขยับได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ มาดูในส่วนของอาวุธนะครับ เป็นปืนคู่นะครับ นี่ ก็จะไม่มีลูกเล่นกิมมิคอะไรนะครับ แต่เขาจะสามารถเอาอาวุธเนี่ยติดไปที่ตัวนกได้นะครับ โดยใช้แขนกลอันนี้นะครับผม ใส่ลงไปแล้วก็เลื่อนมาให้ชิดตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ที่จับแขนกลนะครับ มีให้มาทั้งสองด้านเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะขยับได้หลายองศาเลยนะครับ จุดขยับนี่นะครับ1จุดนะครับ2จุดหมุนได้แบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็3จุดตรงนี้นะครับยืดได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็พับจุดที่4ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ได้จุดที่5ตรงนี้ได้อีกนะครับโอ้โห ตรงแขนกลที่เอาไว้จับปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะขยับได้เยอะเลยนะครับแล้วก็เอามาติดกับเจ้าตัว หางของนกนะครับ ในส่วนนี้นะครับ สามารถเอามาติดกับส่วนหางของนกได้นะครับ นี่เอามาติดแบบนี้ได้เลยชึบนี่ก็สามารถเอามาติดได้นะครับไว้เล่นจัดท่านะครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เอาไว้จัดท่าเล่นนะครับเนี่ย หลากหลายเลยนะครับ การจัดท่านะครับ แต่ในส่วนของแขนกลนี่นะครับผมข้อระวังนะครับ เวลาเราจัดท่าเยอะๆเนี่ยอย่างผมจัดดึงไปดึงมาแบบนี้นะครับ ตัวพลาสติกมันจะหลุด เนี่ย มันจะหลุดง่ายนะครับ หลุดจากแผงหลุดออกจากกันเนี่ยเห็นไหมพลาสติกมันจะอ้าออกจากกันนะครับ เนี่ยหลุด พลาสติกพวกนี้มันจะอ้าแล้วก็หลุดออกจากกันนะครับ ถ้าเราขยับมันมากๆนะครับ อาวุธอีกอันนึงนะครับ คือปืนไรเฟิลนะครับ นี่ ปืนไรเฟิลนี้ค่อนข้างที่จะสวยครับ มีลูกเล่นกิมมิคก็คือสามารถ ดึงออกมาได้นะครับ ดึงอีก step หนึ่ง นี่ฮะ ดึงออกมาได้นะครับ ปืนไรเฟิลนะครับ ก็เอาไว้ถืออันนึงนะครับ อันนึงเอาไว้ทำเป็นดาบนะครับ จะมีเอฟเฟกต์มาให้นะครับ นี่ ชึบ นี่ เป็นดาบเป็นหอกเป็นทวนได้หมดเลยแล้วก็ปืนนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ชอบนะครับนั่นก็คือสาวน้อยกับนกก็สามารถมารวมร่างกันได้นะครับ การรวมร่างก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ แค่ถอดบางจุดนะครับผมเท่านั้นเองก็สามารถแปลงร่างหรือว่ารวมร่างกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ในส่วนของหัวเนี่ยก็ให้เปลี่ยนออกไปเลย ชึบ เป็นหัวนี้ชึบ ให้ถอดต้นขาออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงในส่วนของต้นขากลมๆนี่ออกนะครับ แน่นมาก ถอดสีเนื้อออกนะครับ แล้วก็ใช้สีดำแทนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็เอาในส่วนของพัดลมพลังงานออกนะครับ แล้วพับขานกขึ้นปุ๊บให้ชิดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วดึงขาข้างล่างนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ นี่จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นนำนกมาเปลี่ยนร่างเพื่อที่จะประกบเข้าในส่วนด้านหลัง ของสาวน้อยนะครับ นั่นก็คือส่วนนี้นะครับ นั่นคือถอดส่วนหัวออกนะครับ แล้วก็ส่วนกระบังนี้ถอดออกนะครับ แล้วก็เก็บในส่วนนี้นะครับ พับลงไปนะครับ นี่ แล้วนำหัวนกนะครับ มาใส่นะครับ แบบนี้ นี่ จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาจอยนี่นะครับ มาใส่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สามารถบิดขวาบิดซ้ายได้เล็กน้อยนะครับ บิดขวาบิดซ้ายได้เล็กน้อย แล้วก็ขึ้นลงได้เล็กน้อยนะครับ อย่าไปงัดขึ้นมากนะครับ อย่าไปบิดมาก เพราะว่าโอกาสหักค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของจอยเนี่ยต้องรับน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ระวังในส่วนของจอยไว้ด้วยนะครับ สามารถเอามาติดกับ Action Base ได้นะครับ ถอดจอยออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปด้านหลังแบบนี้นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็นำเข้าไปเสียบได้เลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือการรวมร่างระหว่างนกแล้วก็ตัวสาวน้อยนะครับ สวยสดงดงามนะครับ ในส่วนนี้คือ Action Base นะครับที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะทำให้เจ้าตัวสาวน้อยเนี่ยจัดท่าได้อย่างสวยงามแล้วก็มั่นคงเลยนะครับ มีน็อตมาให้ขันนะครับ โดยมีเครื่องมือมาให้นะในกล่องเลยนะครับผม มีชุดเครื่องมือให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็ให้หัวบอลมาเปลี่ยนนะครับ แต่ส่วนนี้เสียบเข้ากับเจ้าตัวนกแล้วก็เจ้าตัวคนนะครับ รวมร่างกันนะครับจะต้องใช้อันนี้นะครับ ส่วนนี้น็อตก็ขันให้แน่นนะครับ ถ้าขันไม่แน่นนะมันจะรับน้ำหนักได้ไม่ค่อยไหวนะครับ เพราะหนักค่อนข้างหนักเลยนะครับ สาวน้อยกับนกเนี่ยเอาละครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมครับ แล้วก็การประกอบครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็เข้าไปบวกเข้าไปดูได้ที่เพจปูดำเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณเพจปูดำด้วยนะครับเอาละครับสำหรับผมนะครับผมมองว่าราคามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงนะครับ แถมยังได้งานที่ค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับ อาจจะมีเหลามีคว้านอะไรบ้างนะครับ แต่ผมก็มองว่าตัวเนื้อพลาสติกดี สีสันดี แล้วก็แยกสีแยก layer มีลูกเล่นกิมมิคหลากหลายมากเกินราคาจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับผมมองว่าคุ้มนะครับใครที่อยากลองหรือใครที่อยากประกอบหรือใครที่สะสมสาวน้อยไม่ควรพลาดเลยนะครับ การันตีโดยค่าย Hemoxian นะครับค่ายที่ทำเจ้าทอออกมานั่นเองนะครับนั่นก็ถือว่าได้อะไรมาคุ้มมากๆเลยนะครับ ดีตั้งแต่กล่องนะครับยันพลาสติกยันของแถมเลยนะครับอ่ะเพื่อนๆคนไหนคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ต่อนะผมแนะนำเลยนะครับเป็นอะไรที่น่าแตกลายน่าสะสมนะครับ นี่คือตัวแรกนะครับ เดี๋ยวตัวที่ 2 ที่ 3 ก็คงจะตามมาเร็วๆนี้นะครับ มาเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Gunpla Creator นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากในการติดตามรับชมกันจนจบนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดกันนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย